โรงแรมที่เราพักนะ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูว่าโรงแรมเราเนี่ยใช้เวลาเดินทางจากสถานีมาที่ตัวโรงแรมเนี่ยห้านาทีถึงแล้วสะดวกมากๆ นี่ Marble Court นะครับ เฮ้ย กว้าง โอเค
ถือว่าโอเคเนาะ
ถือว่ากว้าง ครั้งที่แล้วที่มานอนแคบกว่านี้เยอะ เฮ้ยสะอาดสะอ้านคือก็ทำใหม่ชักโครก sink ก็ใหญ่ มีกระจก มีไดร์เป่าผม แล้วก็มี shower box มี rain shower ครบนะครับ ใหม่มาก มีหน้าต่างให้นะครับ ก็ยังมีแสงธรรมชาติลงมา ทีวี มีมุมชากาแฟ มีที่เก็บเสื้อผ้าสองฝั่งนะ ซ้ายและขวา การมีพื้นที่มากขึ้นมันจะได้วางกระเป๋าได้ อย่างนี้แหละถูกต้องคืนละ สามพันห้าร้อย กว่าบาทเองครับ จองผ่าน Agoda มา ข้างหลังห้องเราออกมาหน่อยหนึ่งก็เป็นสวน